สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็มีโครงการเลี้ยงแหนแดงเนาะครับ เลี้ยงแหนแดงเฮามื้อนี้เฮาก็สิเลี้ยงใส่บ่อ เอาอิฐบล็อกมาใส่ แล้วก็เฮาก็สิเอาผ้ายางดำมาปูเนาะครับ ที่เห็นเกลี่ยๆ อยู่นี่ก็คือว่าพื้นที่มันบ่ท่อกันเนาะครับ เฮาก็สิได้มาเคลียร์พื้นที่ให้มันส่ำๆ กันเนาะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันไหลท่อๆ กัน ที่ว่าบ่เอียงข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งเนาะครับ น้ำมันก็สิได้เสมอกันเนาะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็เคลียร์ดินออกไปแล้วเนาะครับ เฮาก็จั่งสิเอาผ้ายางมาปูเนาะครับ ผ้ายางก็แรกๆ ว่าสิเอาผ้ายางสองชั้นเนาะครับ แต่ว่ามันบ่พอดีครับ เห็นหม่องใส่ข้างๆ บ่ครับ อิฐมันสามก้อนเนาะครับ ที่จริงความกว้างมันก็สิอยู่ประมาณสองก้อน อิฐสองก้อนพอเนาะครับ นี่ก็รั่วไปเรียบร้อยแล้วครับ อันที่เฮ็ดเมื่อกี้เนาะครับ อันนี้ก็มาเฮ็ดใหม่ครับ แต่ว่านี่เฮามาแก้มือใหม่เนาะครับ เฮาสิปูผ้ายางสองชั้นเนาะครับ ใส่สองชั้นไปเลยครับ เพื่อกันบัดเทื่อมันรั่วเนาะครับ เมื่อรั่วชั้นหนึ่งก็สิเหลืออีกชั้นหนึ่งเนาะครับ นี่ล่ะครับ ปูผ้ายางก็ปูง่ายๆ เนาะครับเนาะ ไล่น้ำก่อนเด้อครับ เพราะว่าเดี๋ยวผ้ายางมันจะตึงเนาะครับ เปิดน้ำใส่แล้วเนาะครับ ผ้ายางมันตึงๆ แล้วเนาะครับ เฮาก็จั่งเก็บมุมเนาะครับ เก็บมุมแต่ละมุมเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาดินใส่แบบนี้ครับ เอาดินถมผ้ายางเฮาไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ถมก็บ่แม่นว่าสิถมแบบตึงเด้อครับพี่น้องครับ บ่ทันได้ทุบเด้อครับ ก็คือว่าเคลียร์ๆ ถม พอมันยึดผ้ายางเฮาไว้ซะก่อนเนาะครับเนาะ เฮาได้มุมได้สัดส่วนมันเรียบร้อยแล้วเนาะครับ มันตึงพอดีแล้วเนาะครับ มันบ่ได้ดึงผ้ายางมากเกินไปเนาะครับ เพื่อที่จะให้ผ้ายางมันถืกอิฐแล้วมันสิขาดเนาะครับพี่น้องครับ อันนี้ต่อมาเฮาก็มาผสมขี้งัวแห้งเนาะครับ ผสมน้ำเด้อครับเด้อ เพื่อที่จะให้มันบ่ฟูเนาะครับเนาะ มันจะได้จมลงไปในน้ำเนาะครับ มันก็สิได้แบบบ่ได้ฟูน้ำโอ่งโล่งเนาะครับ อันนี้มันก็พอแต่ใส่แล้วมันก็จมไปเลยจั่งซี้ครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ใส่ผสมน้ำก่อนที่ว่าเฮาจะเอามาลงบ่อเนาะครับ มันก็สิฟูเนาะครับ ซุมขี้งัวแห้งมันก็สิฟูอยู่เทิงน้ำครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สองบ่อนี่ก็ถือว่าผ่านโอเคเนาะครับ แต่ว่าอีกบ่อหนึ่งที่ว่าเฮ็ดก่อนหน้านี้มันขาดพี่น้อง รอซ่อมครับ เดี๋ยวมื้อหน้าแหนแดงมาฮอด เดี๋ยวเฮามาลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ว่าเฮาสิลงแหนแดงจั่งใดเนาะครับ เฮาสิลงหน่อยลงหลายส่ำใดเนาะครับ บ่อหนึ่งมาเบิ่งกันใหม่เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ